แล้วนอนอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
เมื่อกี้พลิกตัวเลย
อุ้ย นอนอย่างนี้ได้ไงเนี่ย มาจากไหนอ่ะ ฮะ คุณกินข้าวหรือยัง คุณไม่ไม่ต้องมาทำแบบนี้ผมรู้หมดแล้วว่าคุณไม่ได้ใบ้ อืม คุณไปกินข้าวหรือยัง ลองคุยซิมันเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น พูดซิพูดซิ นั่นแหละ ไม่อยากพูดกับใครว่างั้น
แล้ว
เออ
มาจากไหนเนี่ย สุรินทร์ใช่ไหม ตอนเย็นบอกสุรินทร์
อันนี้ผมไม่ได้มาทำอะไรคุณนะผมมันอยากถามว่าคุณคุณมาจากไหนแล้วคุณมาอยู่นี่ได้ไงเอามันอันตรายใช่
เนี่ยมันอันตรายมาอยู่อย่างเงี้ยมันอันตราย
อันตราย ผมไม่ได้มาทำอะไรคุณเลยจริงๆผมไม่ได้ทำอะไรคุณเลยบอกเลยแต่คุณมานอนแบบนี้มันใช่เรื่องที่ไหนเล่า
ฆ่าข่มขืนยิ่งบ่อยอยู่แถวเนี้ย
อันตรายแล้วคุณกินข้าวหรือยังวันนี้คุณกินข้าวหรือยัง
ไปไปเดี๋ยวไปหาเอง
เออก็แค่นั้นก็พูดก็จบแล้วคุณมาจากไหน
จะไปหาเอง
คุณมาจากไหนแล้วคุณมาจากไหนแล้วคุณมานอนอย่างนี้ได้ยังไง
แล้วจะต้องถามทำไมทำไมต้องสอบสวน
ไม่ใช่สอบสวนแล้วคุณกินข้าวหรือยังแล้วคุณมาจากไหนแล้วคุณมานอนนี่แบบนี้ได้ยังไง อืม ผมไม่ได้คนร้ายผมไม่ได้ผมผมไม่ได้มาปั้มคุณเข้าใจไหมแต่ผมเพียงว่าผมจะมาคุยกับคุณว่าเออคุณมานอนอย่างนี้ได้ยังไงแล้วบ้านคุณอยู่ไหน ให้ผมติดต่อญาติคุณไหม หรือยังไง
เขาเขาติดต่อเรียบร้อยแล้วไม่ต้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามา
เขามาเมื่อไหร่ยังไง
เขาเขาไม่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 ต้อง
อ่ะพี่เป๊กเคลียร์ได้พี่เป๊ก
ไม่ให้ข้อมูล
อ้าว ไม่เขาบอกนะอย่างนี้ได้ยังไง
พี่เป๊กเคลียร์พี่เป๊ก
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย็นดิ
เอาเอาส่องเห็นเห็นไหมเนี่ยระวังหินเด้อ อ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเขาเข้ามาให้อย่างเงี้ยเหรอ
ระวังกันเด้อ หน้าทีมนี้จบอ่ะ
ไหนดิไอ้การอยู่การกินมันเป็นยังไง
เออเนี่ยการอยู่กันจริงก็ลำบากอย่างเงี้ยนะคุณเป็นผู้หญิงคนเดียวอันตรายรู้ไหม
อ่าผมผู้กองกบมา มานี่ลงมาก่อนอ่ะลงมาทั้งคู่แล้วลงมาก่อน
แล้วก็อยู่อย่างนี้ในป่าได้ไงอย่างเงี้ยเอาจริงผมถามคุณเถอะ
พี่
คุณไม่ใช่คนใบ้คุณอย่างเงี้ยคุณไม่ใช่คนใบ้คุณพูดได้
อืม
คุณพูดได้เลย คุณมาจากไหน
ไปมายังไงไหนอธิบายให้ฟังดิ
เอออธิบายให้ฟังแล้วเราจะช่วยได้สามารถช่วยคุณได้
เออ ไงแคมป์คนงานมันปิดเหรอหรือยังไง
ไม่หนีดิไม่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 ลุกไม่ลุกไม่หนี
ไม่ต้องหนีไม่ไม่หนีไม่หนีผมไม่ได้มาทำร้ายคุณผมไม่ได้ทำร้ายคุณเลยผมไม่ได้มาไล่คุณ
ไม่หนีไม่หนีไม่ไม่หนีไม่เอา
ผมไม่ได้มาไล่คุณเลยนะแต่เพียงว่าผมต้องอยากรู้ว่าคุณมาจากไหนยังไง เออคุณมาจากไหนยังไงแล้วผมสามารถช่วยคุณได้ แล้วมันอันตรายอย่างเงี้ยนอนอย่างเงี้ยอันตราย
เป็นผู้หญิงคนเดียวเลยนะเออถ้าเกิดเป็นอะไรไปเออ คนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยมัน
เฮ้ย เฮียหน้าตาคุ้นๆเลยวะ
รอบข้างเลยนะ
อ่ะยังไง
อ้าว เหมือนเรารู้เคยรู้จักกันเนี่ย
หืม
เฮ้ย หน้าคุ้นว่ะ
ใครอะเป๊ก
เอาดิเอาดิ
เฮ้ย
เอาดีๆคุณผมไม่มาทำร้ายคุณนะที่ผมมาเนี่ย
ทำไม
ตอนตอนตอนพี่ออกตรวจพี่เห็นปะ
ผมไม่ทำร้ายคุณนะ
เอ้ย
แบบเนี้ย
อยู่นี่แล้วเหรอ ทำไมอ่ะ เฮ้ย หน้าคุ้นแล้วเราก็รู้จักกันนะ
ขาโหดไม่ลงมาขาโหด
เอาเอาดีๆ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 เอายังไงแบบคือเอายังไงให้ช่วยเหลือไหมหรือจะเอายังไงดี ไม่ต้องพูด ใช่ไหมไม่ต้องพูด <laughs> รู้ไม่อยากพูด <laughs> ก็อยากให้ให้พูดมา เออแล้วไปนอนในป่าอย่างว่าเมื่อวานเนี้ยไปฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอนอนในป่าฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ ใช่ไหม
ถ้างั้นนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาอันนั้นมา
เออ
เอาไปส่งอันนั้นดีกว่า
ไหนไหนไหนลองลองลองคุยให้ฟังนี่มันเป็นยังไงเรื่องเหตุการณ์เป็นยังไงลองคุยให้ฟังหน่อยดิ
อ่า
ลองคุยให้ฟังหน่อย
ไม่ได้นะไม่ได้นะมาอยู่อย่างนี้
หมายความว่าไงเหตุการณ์
อ่ะไป
นะ
ก็เหตุการณ์เป็นไงที่ที่มันเออไปไปยังไงเนี่ย
มายังไง ไปมายังไงอ่ะเดี๋ยวผม
บัตรประชาชนเดี๋ยวเขาเอามาฮะเขาเขาติดต่อญาติไปแล้วเดี๋ยวญาติจะมาบอกไว้เลยว่าเขาตามหา
ไม่ไม่ไม่ผม
ติดต่อ
ทุกที่เดี๋ยวเขาจะมา
อ่า
ไม่
ติดต่อยังไงครับติดต่อยังไงครับ
เราเราชื่ออะไรก่อนอ่าเราชื่ออะไรก่อน
เราชื่ออะไร
ผมติดต่อ
เราชื่ออะไรก่อน
ก่อนมีเบอร์
อ่ะ ติดต่อยังไงครับ
เราชื่ออะไรก่อนตอนเนี้ยแล้วบ้านเราอยู่ไหนเราชื่ออะไร
ติดต่อทางไหนครับ
ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี
หืม
ไม่ต้องหนีไม่ต้องไปไหน
ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนี ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีอยู่นี่อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่ เอ่อ จ้าจ้า เขาขึ้นไปแล้วนะบอกว่าต้องไปไหน